สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้ออ่า ไอ ดี เกม ARK นะครับผมนี่เป็น ไอ ดี Steam นะครับ พอได้รหัสเมลต่างๆมาแล้วนะครับ วิธีเปลี่ยนเมลนะครับ ก็ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราโหลดแอป Steam มาก่อนนะครับ ใน พี ซี ก็เข้าในเว็บหรือว่าโปรแกรม Steam ได้เลยส่วน iOS Android นะครับ ก็ค้นหาแอปนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็กดเปิดได้เลย อ่ะกดอนุญาตนะครับ ทีนี้มันจะให้เราเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงชื่อบัญชี Steam และรหัสผ่านนี้เอาจากตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า ไอ ดี แล้วก็ Pass ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อบัญชีกับรหัส Steam นะครับ ง่ายที่สุดก็คือคัดลอกนะครับ คัดลอกมานะครับ ไอ ดี มาใส่ตรงที่ชื่อบัญชี Steam นะครับ แล้วก็ตรง Pass นะครับ คัดลอกมาใส่ตรงที่รหัสผ่านนะครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ โอเค บันทึกรหัสผ่านไปเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเช็คก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้มีเกมที่เราซื้อมาหรือเปล่านะครับ โดยไปที่ตรงสามขีดข้างล่างขวานี้นะครับ แล้วก็ตรงคำว่า Library ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีเกม ARK มาแล้วนะครับ ก็เป็น ไอ ดี มือหนึ่งนะครับ ศูนย์ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าอันนี้เป็นภาคเก่านะครับ ถ้าใครซื้อภาคใหม่ก็จะเป็นของภาคใหม่นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ไปตรงที่ข้างบนนะครับ รูปโปรไฟล์มุมขวาบน มาตรงที่คำว่า Account Detail ตรงนี้นะครับ ก็มันจะเป็นภาษาไทยก็ข้อมูลบัญชีนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับคำว่า change my email address นะครับ ก็กดเข้าไปเลยกดอันแรกนะครับ อันแรกที่มันเป็นรูปดอกจันตรงนี้นะครับ คือมันจะส่งโค้ดไปที่เมลครับ กดเข้าไปเลย โอเค ตรงนี้นะครับ มันก็จะส่งโค้ด โอ ที พี นะครับ รหัส โอ ที พี ไปยังบัญชีเมลนี้นะครับ ก็กลับมาที่หน้าสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับ คือเว็บเข้าเมลนะครับ นี่ เว็บเข้าเมล ให้เราคัดลอกนะครับ คัดลอกเว็บเข้าเมล เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ มันจะไม่ใช่เป็น Gmail นะครับ มันก็จะเป็นเมลชั่วคราวนะครับ บัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับ มาเอาที่ตรงนี้นะครับคำว่าอีเมล แล้วก็พาสตรงนี้เป็นเมล แล้วก็รหัสเมลนะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็มาใส่ครับ อันต่อไปก็คือรหัสเมลนะครับ ตรงนี้ เข้าสู่ระบบนะครับ ส่งเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่ข้อความล่าสุดนะครับ โอเค มันก็จะมีรหัสส่งมาให้นะครับ ให้เราคัดลอกรหัสตรงนี้แหละครับ รหัสตรงนี้นะครับ ไปใส่ในตรงนี้ครับ อ่า มาใส่ใน Steam นะครับ แล้วก็กด continue ได้เลย พอกดแล้วนะครับ มันก็จะให้เราใส่อีเมลใหม่ของเรานะครับ เป็นอีเมลของเรานะครับ ใส่เป็นอีเมลของลูกค้าที่สมัครนะครับ ที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็พอใส่เมลแล้วก็กด change email นะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะส่งโค้ดไปที่เมลใหม่ของเรานะครับ ไปที่อ่าแอปเมลนะครับ มาดูนะครับว่ามันมีมาหรือเปล่า โอเค นี่ครับ Steam Support กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็คัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับ คัดลอก โอเค ใส่ตรงนี้ แล้วก็ Confirm Email Change นะครับ ยืนยันการเปลี่ยนอีเมล กด Continue พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ บัญชี Steam นี้ก็จะเป็นเมลของเราแล้วนะครับ เวลาเราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ให้เราใช้ชื่อ ไอ ดี แล้วก็ pass ตรงนี้นะครับ ส่วนการยืนยันการเข้าเมลหรือการเปลี่ยนรหัสนะครับ มันก็จะเป็นเมลที่เราเปลี่ยนไปล่าสุดก็คือเมลนี้นะครับผม อันต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสนะครับ Change my password ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่อยากเปลี่ยนตอนนี้ก็ค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ Change my password นะครับ กดเข้าไป โอเค ทีนี้เวลามันยืนยันมันก็จะส่งไปเมลล่าสุดที่เราใส่นะครับ กดไปเลย ไปดูนะครับ ว่ามีข้อความยืนยันมาหรือเปล่า โอเค เข้ามาแล้วนะครับ กดคัดลอกนะครับ มาใส่โค้ดตรงนี้เพื่อยืนยันการเปลี่ยนรหัสนะครับ continue โอเค อันแรกนะครับ ให้เราใส่ password นะครับ ที่เราต้องการจะใส่นะครับ ในส่วนของรหัสนะครับ ควรมีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขนะครับ และอันที่สองนะครับ ก็คือยืนยันรหัสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กด change password นะครับ โอเค เรียบร้อย มันก็จะให้เราเข้า Steam ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด sign in Steam เลย ชื่อบัญชีก็จะเป็นชื่อเดิมอันนี้นะครับ คัดลอก แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่ไว้แล้ว ส่วน password ก็คือรหัสที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ password ได้เลย แล้วก็กด sign in นะครับ อัปเดตรหัสผ่านไปด้วยเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะได้บัญชี Steam ที่มีเกม ARK เป็นของตัวเราเองแล้วนะครับ ก็จะเป็นเมลของเรารหัสผ่านของเรานะครับ ขอบคุณครับผม